เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมไปเลือกซื้อเลือกใช้กันครับ หลังนี้บ้านพร้อมที่ดิน สวยๆเลย ราคาย่อมเยา พื้นที่กว้างเหลืออย่างนี้ครับ ขายแค่ 1,690,000 บาทเท่านั้นเอง บ้านเดี่ยวนะครับ 1,690,000 บาท สร้างใหม่ไม่ได้นะครับ ราคานี้ ที่ดินกว้างขวางนะครับ เหลือเยอะ ต่อเติมโรงจอดรถด้านข้างปูกระเบื้องให้เรียบร้อย และด้านหน้าก็ยังมีพื้นที่เหลือๆอีกนะครับ จอดรถจัดสวนหย่อมกันได้สบายๆเลยทีเดียว ดูกันเรื่อยๆนะครับ ภายนอกสวยงาม ภายในสะอาดพร้อมอยู่ ห้องโถงใหญ่กว้างสะอาดมากๆ มี 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องครัว จอดรถได้ 2 คันในพื้นที่จอดรถครับ ใกล้ตลาดเซฟวันด้วย ใกล้ตลาดเทิดไทย ใกล้โรงเรียนราชสีมา 1,690,000 บาทนะครับ สนใจก็ไปดูสถานที่จริงประกอบการตัดสินใจกันก่อนได้นะครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วย มีหมายเรียกซื้อประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ ส่วนเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่คำว่าเพิ่มเติมได้เลย ติดต่อนัดหมายกันโดยตรงได้เลยนะครับ อยู่หมู่บ้านย่าโม 8 นะครับ โซนเซฟวัน พื้นที่ 60 ตารางวา แต่เดิมขายอยู่ 1,790,000 นะครับ ลดไปเลยครับ 100,000 บาทจุกๆเลยครับ เหลือเพียง 1,690,000 บาท เคาน์เตอร์ครัวซิงค์ล้างจานครบๆ หน้าบานประตูใส่ให้เรียบร้อย ทำให้ใหม่สวยงามครับ สวยปิ๊งเหมือนใหม่ ทำเลดี การเดินทางสะดวกครับ ใกล้ตลาด ใกล้เซฟวัน ใกล้โรงเรียนด้วยนะครับ ท่านใดสนใจมองหาบ้านโซนนี้อยู่ก็สายตรงเข้าไปได้ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงก็ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ